ช่วงสุดท้ายครับกับรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านประเด็นการรื้อถอนศาลฎีกานะครับ ช่วงที่แรกช่วงแรกกับช่วงสองเราก็นำเสนอนะครับในประเด็นกับแนวความคิดแต่ช่วงแรกเนี่ยผมก็ทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของไม้ที่มันมีมูลค่าแล้วก็มันมีจำนวนมหาศาลที่อยู่ใต้ดินและก็อยู่ในอาคาร นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะที่ทาง ท่านสวจิตติพจน์วิริยะโรจน์นะครับประธานกรรมาธิการองค์กรตามรัฐธรรมนูญและติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภาได้ลงพื้นที่นะครับในการประชุมร่วมเพื่อแก้ปัญหาร้องเรียนใน การ ก่อสร้างศาลฎีกา
ครับ
นะครับระหว่างที่เดินตรวจผมก็เจอแล้วก็พบไม้นะครับ ที่อยู่ในบริเวณก่อสร้างเนี่ยนะครับเป็นไม้เป็นท่อนๆนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับเป็นไม้เป็นท่อนๆที่มีการรื้อถอนออกจาก ฐานอันนี้น่าจะเป็นไม้ที่เป็นตอม่อจริงๆมันมีรูปอีกรูปหนึ่งเป็นกองเป็นเสาเข็มฮะ
มันเป็นเสาเข็มไม่เข็ม เสาเข็มนะฮะ
นะครับผมยังเชื่อว่าไม้ที่ได้จากการรื้อถอนเนี่ยตึก ขนาดนี้นะฮะต้องมีจำนวนมหาศาล นะครับผมว่าต้องมีจำนวนมหาศาลและอย่างที่ท่านสวธีระก็พูดถึงว่าในอาคารนะฮะก็จะมีไม้ที่เป็นแผ่นพื้นหนาๆถูกไหมฮะตามหลักแล้วอาคารเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นไม้แล้วก็มีแผ่นพื้นเนี่ย ผมยังคาใจอยู่ว่าไม้ตรงนี้ไปไหน แล้วเป็นไม้อะไร จริงๆตรงนี้ผมว่าจะต้องออกมา ให้ข้อมูลที่ชัดเจนนิดนึงว่าไม้จริงๆตรงนี้เป็นไม้ทั้งหมดเป็นอะไรแล้วต้องพิสูจน์ให้ได้ต่อให้เอาไปตรงไหนแล้วเนี่ยผมก็มองว่ามันก็น่าจะตามได้ถ้าไม่ได้ถูกแปรรูป
ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องไปดูในสัญญาการว่าจ้าง ว่า <coughs> ในการก่อสร้างเนี่ย นะครับมีการตกลงในเรื่องของการรื้อถอนอย่างไร
ครับ
นะครับประเด็นนี้ที่ที่เรานำเสนอเนี่ยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็ต้องเรียนไปทาง ทางศาลฎีกาเราไม่ได้ ดิสเครดิตอะไรทั้งสิ้นแต่เรานำเสนอในลักษณะตรงไปตรงมานะครับว่าองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเนี่ยมองแล้วว่าที่ทางคุณไชยนิรันดร์และทางท่านสวได้ลงพื้นที่เนี่ยนะครับก็ได้เห็นว่ามันมี หลายๆอย่างนะครับที่อยากจะ ให้ท่านติดตาม
ครับ
ว่ามันมีการตรวจสอบ
ตรวจสอบให้ผมหน่อยตรวจสอบให้พวกเราหน่อย
ตรวจสอบติดตามตรวจสอบว่าเรื่องอย่างเงี้ย นะครับมันมันมีลักษณะที่จะชี้แจงอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับเหตุผลที่ที่ทางท่านสวธีระนำเสนอ ของเราวันนี้ ก็มีจุดคิดหลายอย่างนะครับก็คือที่มุมมองอย่างก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์กับในเรื่องของมุมมองของทัศนียภาพ โบราณสถาน
ครับ
นะครับแต่พอมาพูดถึงในเรื่องของการรื้อถอนด้วยมันก็มีเพิ่มเข้ามาอีกก็คือเรื่องไม้ที่คุณไชยนิรันดร์สงสัยในเรื่องนี้อยู่ว่าไม้ตรงนี้มันไปไหนเพราะจำนวนไม้ตรงนี้มันเป็นไม้ที่ถูกระบุในเรื่องของการทำ ฐานล่าง
ครับ
นะครับอาจจะมีส่วนที่ท่านสวธีระว่าโครงสร้างไม่ดีพอหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้เป็นสถาปนิก
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งฮะอาจารย์โรจน์ว่าระหว่างการรื้อถอนเนี่ยบริษัทก่อสร้างเนี่ยต้องมีการถ่ายรูปเป็นระยะ
นะครับ ครับ อ๋อต้องต้อง
ถูกไหมต้องมี
ในการเบิกงวดในแต่ละงวดต้องไปดูทีโออาร์
ใช่จริงๆตรงเนี้ยต้องดูรูปแล้วก็พิสูจน์ได้ฮะว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีปริมาณเยอะหรือมากน้อยหรือว่าอาจจะรื้อมาแล้วมันไม่มีไม้เลยก็เป็นไปได้อาจจะเป็นแค่แนวความคิดเรา
ก็ต้องต้องไปดูคณะคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ว่าที่คณะกรรมการดูแลด้านด้านด้านก่อสร้างนะครับตรวจรับงานเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับว่ามีมีข้อคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้
ครับ
นะครับ
ช่วงท้ายแล้วครับท่านธีระ
คือผมคือประเด็นที่คุณไชยนิรันดร์พูดเนี่ยผมไม่ค่อยติดใจเพราะว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่า ครับ
ในการขัดประโยชน์หรือถ้าเกิดมันจะเป็นประโยชน์ให้กับใครแล้ว เราจะมีการขัดกันขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้น
ครับ
นะครับโดยเจตนาเนี่ยมันก็คือเรื่องที่ เรามองถึงอนาคตนะว่าในเมื่อวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ย
อืม
จะเป็นการชี้นำนะครับว่าหรือเป็นตัวอย่างให้กับองค์กรอื่นๆหรือว่าวิธีการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับอาคารเหล่านี้เนี่ยมีตัวอย่างมากมายนะครับที่สร้างขึ้นในสมัยเดียวกันอย่างเช่นอาคารกรมไปรษณีย์กลางซึ่ง
ครับ
เขาดีดอาคารขึ้นมาทั้งหลังนะครับแล้วก็อนุรักษ์ทั้งหมดไว้ได้ ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารแล้วก็ อาคารอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้ทุบออกไปแล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้อย่างดี
อืม
ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงข้างในให้ทันสมัยเพียงแต่ว่าด้านนอกเนี่ย ทางวิศวกรรมหรือว่าทางสถาปัตยกรรมเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับการอนุรักษ์หรือว่าการทำให้มันอยู่ในสภาพเดิมนะครับเพราะว่าอาคารแต่ละอาคารในสมัยนั้นเนี่ย สร้างด้วยวัสดุคงทนถาวรซึ่งมีความแข็งแรงมากกว่าอาคารในปัจจุบันซึ่ง ถ้าพูดถึงใน ผมขออนุญาตพูดดีเทลไปเลยแล้วกันว่าในปัจจุบันมีโปรแกรมนะที่ออกแบบโครงสร้างให้สามารถประหยัด
ครับ
ทั้งวัสดุ ภายในอาคารภายในโครงสร้างอย่างเช่นเหล็กหรือคอนกรีตนะครับทำให้การใช้วัสดุน้อยลงแต่ว่าความแข็งแรงเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมนะครับถ้าเทียบกับอาคารสมัยก่อนโปรแกรมเหล่านี้ยังไม่เกิด
ครับ ครับ อืม
ท่านใช้วิธีคำนวณเผื่อนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงเนี่ยย่อมมากกว่าแน่นอน
ครับ ครับ
โดยโดยเซนส์นี้นะครับ
อืม
แล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าความเห็นต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับอาคารหลังนี้เนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลอะไรได้บ้างแต่ผมมองในลักษณะที่ผมมองประโยชน์ของประชาชนนะครับ
ครับ
มองประโยชน์ส่วนรวม ผมมองว่ามันยังไม่ make sense พอ
ครับ
แล้วก็ถ้ามันจะเป็นตัวอย่างให้กับโปรเจกต์อื่นเนี่ย
อืม
ผมก็ขอวิงวอนว่า อันนี้จะเป็นกรณีตัวอย่างจะศึกษาอย่างไรแง่มุมไหนท่านจะใช้แง่มุมอะไรก็แล้วแต่ขอให้พิจารณาอันนี้ด้วยนะครับเราก็จะ
ครับ
ผมไม่ได้เสียดายอาคารเก่าที่ถูกทุบถึงจะได้อาคารใหม่ผมดีใจ
ครับ
นะครับแต่ว่ามีประเด็นมีมุมมองนะครับเราฝากไว้ให้อนาคต
ก็ถือว่า เรื่องนี้เป็นบรรทัดฐานละกันว่าต่อไปนี้จะรื้ออาคารเก่าอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องดูแล้วก็ให้ความสำคัญ
อ่า
ช่วงท้ายครับอาจารย์โรจนศักดิ์เราสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่
ที่นะครับมีทั้ง ไลน์นะครับ Facebook นะครับ YouTube องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับรายการ นะครับครบเครื่องเรื่องชาวบ้านสามารถติดตามนี้ได้นะครับผม
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณท่านอดีตสวธีระสุวรรณกุลมากนะครับก็เราถือว่าเรื่องนี้เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับพบกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าครับกับลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ